ลูกสูบ จะมีร่องใส่แหวนอยู่3ร่อง นับจาก หัวสูบลงมา ร่องที่1และร่องที่2สำหรับใส่แหวนรีดแรงอัด ร่องที่3สำหรับใส่แหวนร่องน้ำมัน วิธีการใส่ ก้านสูบ โดยใช้สลักลูกสูบอัด โดยเครื่องไฮดรอลิกอัดเข้า ประกบระหว่างลูกสูบกับก้านสูบ ประกอบลูกสูบด้านที่มี mark เป็นจุด ให้อยู่ในตำแหน่งตรงกับก้านสูบ ด้านที่มี ตัวเลขกำกับ แหวนลูกสูบ แหวนรีดแรงอัดตัวที่1แหวนรีดแรงอัดตัวที่2ชุดแหวนร่องน้ำมัน ใส่แหวนลูกสูบ ใส่แหวนชุดร่องน้ำมันเป็นอันดับแรกก่อน แหวนประกบแหวนร่องน้ำมัน โดยใส่แหวนประกบตัวล่างเข้าไปก่อน วิธีการใส่ ทางแหวนลงทีละข้าง ให้ไปอยู่ในตำแหน่งล่างสุด จากนั้นใส่ แหวน ร่องน้ำมัน แหวนร่องน้ำมัน ส่วนที่เป็นด้านตัดแหลมให้ชี้ไปทางด้านหัวลูกสูบ เวลาใส่แหวนร่องน้ำมัน อย่าให้ ปากแหวนเกยกัน ต้องให้ปากแหวน ชนประกบชนกันอย่าให้เกยกันก็ให้ แหวนประกบล่าง เข้า ประกบด้านล่างของแหวนร่องน้ำมัน การใส่แหวนประกบล่าง ให้แหวนเข้าอยู่บนบ่า ตำแหน่งที่เป็นบ่า จะมีบ่าเล็กๆให้แหวนประกบ อยู่บนบ่านี้ ทั้งสองด้านทั้งด้านล่างและด้านบน เมื่อใส่แหวนร่องน้ำมัน เมื่อใส่แหวนประกบล่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้ใส่แหวนประกบตัวบน แหวนประกบล่างและประกบบนแหวนร่องน้ำมันนี้ จะไม่มีสัญลักษณ์ที่ปากแหวน เพราะฉะนั้นใส่ด้านไหนก็ได้ ต่อไปใส่แหวน รีดแรงอัดตัวที่สอง ร่องกลาง แหวนรีดแรงอัดตัวที่สอง ปากแหวนมี สัญลักษณ์ตัวทีเช่นกัน ให้นำสัญลักษณ์นี้ ชี้ไปทางด้านบนหัวสูบขึ้นทางด้านบนหัวสูบ เช่นเดียวกัน วิธีใส่ ง้างปากแหวนเข้าทีละด้าน เมื่อตัวที่สองแหวนรีดแรงอัดใส่เรียบร้อยแล้วให้ใส่แหวนรีดแรงอัดตัวที่หนึ่ง แหวนรีดแรงอัดตัวที่หนึ่ง ปากแหวนมี สัญลักษณ์ตัวที ให้ตำแหน่งสัญลักษณ์ตัวทีนี้ หันไปทางด้านบนของหัวสูบ วิธีใส่ ให้ง้างใส่ทีละด้าน หลังจากใส่แหวน ครบแล้วอยู่ในความเรียบร้อยทั้ง3ตัวแล้ว ให้ทำการจัดเรียงแหวนเรียงร่องปากแหวน ดังต่อไปนี้ หันหัวลูกสูบเข้าหาตัว โดยให้ แนวแกนสลักลูกสูบอยู่ในแนวขนาน ราบกับพื้น ตำแหน่งจุดบนหัวลูกสูบให้หันไปทางด้านซ้าย อยู่ในลักษณะนี้แล้วเริ่มจัดแหวนตัวที่หนึ่ง แหวนรีดแรงอัดตัวที่หนึ่ง ให้อยู่เหนือ แนวแกนสลัก ขึ้นมาทางด้านซ้าย โดยทำมุม 45 องศา กับเส้นผ่าศูนย์กลาง ปากแหวนรีดแรงอัดตัวที่หนึ่ง มาทางด้านซ้ายเหนือ แนวแกนสลัก ขึ้นมา 45 องศา ทำมุมกับจุดศูนย์กลาง แหวนรีดแรงอัดตัวที่สอง อยู่ ทางด้านขวาของแนวแกนสลักลูกสูบ โดยอยู่ทางด้านบนขึ้นมา ทำมุมกับเส้นผ่าศูนย์กลางและจุดศูนย์กลางตามแนวแกนสลัก 45 องศา นี่คือตำแหน่งปากแหวนรีดแรงอัดตัวที่สอง ต่อไปเป็นแหวน ร่องน้ำมัน ปากแหวนร่องน้ำมัน อยู่ทางด้านล่าง ของแนวสลักก้านสูบ อยู่ระหว่างจุดกลางด้านล่าง หรือทำมุมกับ แนวแกนสลัก ลูกสูบ เป็นมุม 90 องศา ต่อไปเป็นแหวน ประกบ แหวนร่องน้ำมัน ตัวที่1ด้านบน คืออยู่ในตำแหน่งที่4ตำแหน่งที่4ทางด้านซ้ายอยู่ทางด้านล่าง แนวแกนสลัก ทำมุม45องศา ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งปากแหวน ประกบ ร่องแหวนร่องน้ำมันตัวที่1ตัวบน ต่อไปเป็น แหวนประกบ แหวนร่องน้ำมันตัวที่2ซึ่งอยู่ทางด้านล่าง อยู่ทางด้านล่างของแหวนร่องน้ำมันจะอยู่ในตำแหน่งที่5ปากแหวนนี้ อยู่ทางด้านล่างของแนวแกนสลักทางซีกขวา ต่ำลงมา ทำมุม45องศา ระหว่างเส้นจุดศูนย์กลาง แนวแกนสลัก และทำมุม45องศาปากแหวนจะอยู่ในตำแหน่งนี้ตำแหน่งที่5เป็นอันเสร็จสิ้นการจัดปากแหวน ทั้งหมด ลูกสูบ จะมีแหวนรีดน้ำมันอยู่2ตัว และแหวน ร่องน้ำมัน1ชุดแหวนร่องน้ำมันจะประกอบด้วยแหวนหยักร่องน้ำมันและแหวนประกบล่างประกบบนอย่างละตัว ปากแหวนทุกตัวเมื่อจัดเรียง จะต้องไม่มีตัวใดตัวหนึ่งอยู่ในแนว แกนสลัก ลูกสูบ แนวแกนสลักลูกสูบ ปากแหวนต้องไม่อยู่ในตำแหน่งทั้งสองด้าน ภาพตำแหน่งปากแหวน ของลูกสูบ มองจากหัวสูบลูกสูบด้านบน ตำแหน่งจุดมาร์คของหัวลูกสูบอยู่ด้านซ้ายมือ ร่องที่1นับจากหัวสูบลงไป ตำแหน่งปากแหวน รีดแรงอัดตัวที่1อยู่ตำแหน่งนี้ ตัวที่2ร่องแหวนตัวที่2ปากแหวนรีดแรงอัด ตัวที่2อยู่ในตำแหน่งนี้ ร่องที่3ปากแหวนร่องน้ำมัน อยู่ตำแหน่งนี้ แหวนประกบ แหวนร่องน้ำมันตัวบน ตำแหน่งที่4แหวนประกบแหวนร่องน้ำมันตัวล่าง ตำแหน่งที่5